ชาวเน็ตวิจารณ์สนั่น ตำรวจยังไม่แจ้งข้อหาว่านธนกฤต จากประเด็นที่นักร้องหนุ่มชื่อดังว่านธนกฤตขับรถชนท้ายรถเก็บขยะทำให้มีผู้ได้รับบาดเจ็บสองราย โดยล่าสุดทางด้านหนุ่มว่านก็ได้เข้าให้ปากคำเพิ่มเติมและเชิญญาติของผู้เสียหายทั้งสองรายมาพูดคุยเรื่องค่ารักษาพยาบาลและค่าเสียหายต่างๆที่เกิดขึ้น โดยผลการเจรจาเป็นไปได้ด้วยดีทุกฝ่ายตกลงกันได้หนุ่มว่านพร้อมรับผิดชอบให้ทั้งหมด ทั้งค่ารักษาพยาบาล ค่าหยุดงาน ค่าสูญเสียรายได้ ค่าเดินทางต่างๆ สำหรับการดำเนินคดีตามกฎหมาย เบื้องต้นพนักงานสอบสวนของเจ้าของคดียังไม่ได้แจ้งข้อหากับหนุ่มว่าน เนื่องจากอยู่ระหว่างผลการตรวจของผู้ได้รับบาดเจ็บทั้งสองรายจากแพทย์รวมถึงผลตรวจแอลกอฮอล์ในเลือดของหนุ่มว่านด้วย จึงจะสามารถตั้งข้อกล่าวหาและดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไป งานนี้ก็ทำเอาชาวเน็ตหลายคนไม่พอใจ ต่างก็แสดงความเห็นทั้งบอกว่า แพทย์ตรวจนานไปไหน ผลตรวจคนดังเป็นเดือนประชาชนทั่วไป รู้ผลในคุก ไม่แปลกใจกับระบบประเทศนี้ ทำงานไวดี พอเป็นดาราก็จะมีสิทธิพิเศษเยอะ